จ้างสถาปนิกอะเราได้กระดาษ เอาเงินมาเถอะสถาปนิกเราใช้เงินเป็นใช้หมดได้ครับ เราอาจจะใช้เงินของเขาสร้างเงินให้กับเขายังไง สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟกอบชัยและ The Collective ครับ วันนี้ผมมีเดินทางไปที่หาดใหญ่ครับ ได้รับเชิญจากกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณสมาคมสถาปนิกสยามครับ ให้ไปแชร์ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบตกแต่ง แล้วก็รีโนเวทโรงแรมบุรีศรีภู แล้วก็มีกิจกรรมเสวนาเกี่ยวกับเรื่องการรีโนเวท การ rebrand rebuild มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆ อยากให้ทุกคนติดตามชมกันครับ ก็เดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วครับ วันนี้ flight คึกคักมาก มีหลายสายการบินมาลงพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปที่โรงแรมครับ เพื่อไปเตรียมงานต่างๆสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ มาถึงแล้วครับที่บุรีศรีภู มาข้างหน้าตอนแรกนี้จำไม่ได้เลย มันบรรยากาศเปลี่ยนไปมากๆครับ เข้าไปดูครับ หลังจากที่มาถึงแล้วก็ดูสถานที่เตรียมงานต่างๆ ก็มาเตรียม present สำหรับที่จะพูดวันพรุ่งนี้ครับ คือเข้ามาแล้วได้เห็นบรรยากาศโรงแรมที่เปลี่ยนไปหลังจากที่เปิดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกดีครับ ความสุขของอาชีพสถาปนิกอย่างหนึ่งก็คือการที่ได้มาเห็นสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เพียงว่าทำเสร็จแล้วเราเห็นแล้วเรามีความสุขครับ เราได้เห็นคนที่ใช้งานรู้สึกมีความสุข รู้สึกดีกับพื้นที่ที่เราได้ create ขึ้นมา อันนั้นมันก็เป็นแรงเติมพลังในการที่จะทำงานต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างงานมันก็จะมีความวุ่นวายปวดหัว มีปัญหาให้เราต้องแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อวันที่มันเสร็จทุกครั้งผมจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นระหว่างทางมา ก็อยากจะฝากไว้สำหรับน้องๆ หรือหลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ อดทนครับ กลั้นใจและทำมันให้จบ เมื่อมันผ่านไปได้ครับ เราจะรู้สึกว่าปัญหามันเล็กน้อยมากครับ มันไม่ได้มีอะไรใหญ่โตขนาดนั้น ปัญหาทุกอย่างเวลาจะช่วยทำให้มันผ่านไปครับ วันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้รับเชิญมาร่วมงานก็รู้สึกอบอุ่นครับ ผมประทับใจมากนะครับ วันนี้อยากให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการรีโนเวทครับ ผมก็เลยเอ่อเลือกโปรเจกต์ที่ เป็น case study มาเล่าแบ่งปันก็เลยยกเคสอันนึงมาเล่าให้ฟังครับยุคปัจจุบันนะครับบทบาทของสถาปนิกเริ่มเปลี่ยนไปเราสามารถที่จะให้แนวคิดของตัวเราเองครับให้กับเจ้าของโครงการได้อันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งครับชื่อโปรเจกต์ฮงเซียงกงอยู่ตลาดน้อยที่รกร้างที่หนึ่งเป็นบ้านเก่าเป็นอาคารเก่าครับประมาณเกือบร้อยปีเหมือนกันครับ เขาอยากทำอะไรสักอย่างก็ได้ไปเดินดูแล้วก็ช่วยเขาคิดว่าจะทำอะไรดีแต่ทีนี้ครับที่ไซต์ผมจะเห็นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งขึ้นมาเกาะกับตึกนะครับผมก็มองว่านี่แหละสิ่งนี้ควรจะต้องมีในโครงการนี้อย่าตัดนะนะครับก็ได้นำเสนอไปว่าเออเราควรจะทำอะไรบ้างก็กับเอาโจทย์มาคิดนะครับผมช่วยเขาคิดชื่อโครงการด้วยดีไซน์โลโก้ให้ด้วยอันนี้ก็เป็น draft แรกของโลโก้นะครับแล้วก็จน develop พัฒนาเป็นเหมือนตาประทับขึ้นมา คือเราก็ยก case study จากที่เราเคยไปดูหลาย ๆ ที่ในต่างประเทศครับที่ไต้หวันที่มีการอนุรักษ์อาคารเก่าแล้วก็ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่มาเล่าให้เขาฟังเราก็หาจุดขายว่าเราจะมีจุดขายยังไงนะครับผมก็แนะนำว่าโอเคทาสีบ้านเป็นสีน้ำเงินคือได้ inspiration มาจาก Blue Mansion ที่ปีนังเออรู้สึกว่าเออทาสีน้ำเงินแล้วมันดูน่าสนใจเราก็มีการวาง layout ว่าจะจัดฟังก์ชันยังไงบ้าง ตัวเจ้าของเขามีงานศิลปะวัตถุโบราณนะครับก็เอามาโชว์ในในสถานที่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการเป็นสถาปนิกของเราอ่ะเหมือนสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งให้มีตัวตนนอกเหนือจากแค่อาคาร
ก็ชื่อพี่ใหญ่นะครับ เป็นสถาปนิกอยู่ภาคใต้เนี่ยครับ ผมมีมุมมองที่ว่าแตกต่างออกไป ก็ไปนึกถึงในเรื่องของแผนการเกษียณ คือเป็นใครก็ต้องคิดอย่างนี้ใช่ไหมว่าต้องทำงานเก็บเงิน แล้วก็ตัดเงินส่วนหนึ่งมาเก็บไว้แล้วมาใช้ตอนเกษียณนั่นเอง แต่ก่อนนะครับเคยมีความคิดว่าอยากจะลงทุนตั้งนานแล้ว คิดว่านักลงทุนทุกคนต้องมีเงินอย่างเดียวถึงจะลงทุนได้ แต่พอเราได้ไปเรียนรู้หรือเข้าไปศึกษาหาความรู้จริงๆเนี่ยคนมีเงินศูนย์บาทก็ลงทุนได้เหมือนกัน สามารถที่จะเป็นคนรวยและมี passive income ได้เหมือนกัน เราสามารถวางแผนได้เลยนะครับ ก็คือการสร้างพอร์ตการเกษียณให้กับตัวเองด้วยการรีโนเวทนั่นเองนะครับ ก็คือเราใช้ธุรกิจตัวนี้มาทำยังไงก็ได้ให้เรามีรายได้ที่มั่งคั่งนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำงานก็ได้ ไปรีโนเวทอาคารแบบที่พักแบบปล่อยเช่า ด้วยการรีโนเวทในมุมมองของผมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นตึกใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ อยู่ที่ว่าเราต้องการรายได้อยู่ที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง คือลักษณะของการทำงานของผมนะครับ ก็คือใช้เรื่องของเครดิตในการกู้แบงก์เพื่อที่รับบ้านเข้ามาปรับปรุง แล้วพอปรับปรุงเสร็จก็คือขาย พอขายเสร็จก็คือเอาเงินที่ขายได้ที่เป็นกำไรเนี่ยเอาไปปิดตัวบ้านกลับต่อ ฉะนั้นเราก็ต้องบริหารในเรื่องของเวลาในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของค่าใช้จ่าย control ให้อยู่ครับ
พี่ใหญ่ทำหลายสิ่ง มันมีทั้งงานที่เราออกแบบงานที่ทำออนไลน์ทำสื่อลงทุนมีวิธีการบริหารชีวิตและการทำงานยังไง
ผมพยายามลดงานออกแบบ มีความสุขที่จะทำรักที่จะทำเหมือนกัน แต่อย่าเยอะจนเกินไปจนไปเบียดเบียนเวลาของส่วนอื่นๆ ที่ทำเพื่อเราเองอะครับ
มีคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับว่าเหมือนจ้างคนออกแบบจ้างสถาปนิกอะเราได้กระดาษ แล้วเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจล่ะว่าเขาไม่ได้ได้กระดาษนะ คือกระบวนการในการทำงานมันค่อนข้างเยอะมากกว่าผลลัพธ์มันจะออกมา เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำคลิปวิดีโอต่างๆ ให้เห็นว่ากระบวนการในแต่ละโปรเจกต์มันใช้เวลาใช้ความคิดใช้พลังงานมากครับ คนก็มักจะรู้สึกว่าเหมือนเผาผลาญเงินเนี่ยเอาเงินมาเถอะสถาปนิกเราใช้เงินเป็นใช้หมดได้ครับ เราต้องพยายามนำเสนอว่า เราอาจจะใช้เงินของเขา สร้างเงินให้กับเขายังไง อันเนี้ยถ้าเกิดเราสามารถบอกเขาได้ เขาจะยินดีที่จะจ่ายเงินให้เราไปทำโครงการต่างๆของเขามากขึ้นครับ ฝากเป็นไอเดียสำหรับเรื่องของการนำเสนอครับ